สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 10 กับ 11 มกราคมปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 8 กับ 2 50 51 52 53 56 58 59 90 91 92 93 94 96 98 2 ดาวโจนส์นี่ 9 มาเหมือนกันเด้อถ้าเป็น 2 ก็ 2 0 2 1 2 2 2 4 นะ 8 0 8 1 8 2 8 4 ลงท้ายด้วย 89 นะ 9 5 2 6 9 3 9 2 6 4 8 2 5 8 2 นะคะ จับคู่ก็ 5 8 8 5 5 2 2 5 5 9 9 5 9 8 8 9 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์6 กับ 9 7 กับ 0 60 61 62 63 65 68 69 ตก 67 ไปเด้อ 67 ด้วย 90 91 92 93 96 97 นะคะ 769 790 693 962 860 เนาะจับคู่ก็ 6 9 9 6 6 7 7 6 7 9 9 7 9 0 0 9 เนาะทางนี้ 5 กับ 9 เท่านั้น 7 กับ 9 ก็ 5 9 7 5 9 5 9 3 5 9 1 5 9 3 5 9 7 เด้อ 7 9 1 7 9 3 7 9 5 เนาะ 6 กับ 0 8 กับ 2 ก็ 6 8 2 6 8 0 2 6 0 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ 927 270 ก็ได้เนาะ 586 869 โชคดีทุกคนค่ะ